เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ดีค่ะ อะ หนูมีตังค์เหรอลูก ไม่มีแม่อูก็ไม่ได้เอามานะออมเล็ตมีไหมออมเล็ตเหลือเท่าไหร่คะวันนี้
ไม่เหลือ
ไหนขอดูตังค์หน่อยค่ะ ไม่มีไหม
ไม่เหลือ
ไม่เหลือเลยเหรอ แล้ววอลเกิลไปไหนลูก วอลเกิลหาย
ที่มีอีกที่บ้านมี
รู้ว่ามีอ่ะออมเล็ต
ซื้อมาอีก มาม่า
ต้อง
มาม่า
ทำไมทำหายอ่ะ อุ้ยเหลือตังค์ตั้ง20 บาท วันนี้พ่อเอ็มให้มาเท่าไหร่คะ
มา
ให้มาเท่าไหร่
10 บาทกับ20 บาทค่ะ
10 บาทกับ20 บาทรวมเป็นเท่าไหร่คะ
ไม่ได้เป็นตัวกันกลายเป็น 40 บาท
รวมเป็น 30 บาทเหรอคะ30 บาท แล้ววันนี้เอาขนมมาใช่ไหม แล้วออมเล็ตไปร้านยาเนี่ยจะมีตังค์เหรอ
ไม่เอา
ออมเล็ตจะแวะไหม
ไม่มีเงินไงกูจะเอาแล้ว
ไม่มีแล้วทำไมลูกไม่เหลือตังค์อ่ะ
หนูจะให้
คนละ10 บาทเหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยวค่อยให้พ่อเอ็มพาเว้นมาดีกว่าไหม เอาไงดี
ให้พ่อเอ็ม พาเว้นมา
เออ ให้พ่อเอ็มพาเว้นมา เพราะว่าพี่ออมเล็ตไปเอาตังค์ที่บ้านมีตังค์ไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ ทำไมไม่มีอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ ไม่เหลือตังค์เลยเหรอ อ๋อ เอาไปซื้อ Roblox หมด ใช่ไหม โอ้โห แล้ววันนี้ออมเล็ตถือกระเป๋ามาเองเหรอ หรือว่ายังไง ถือกระเป๋าลงมาจากห้องเองเหรอ ทำไมวอกเกิลหายอ่ะลูก เพราะอะไรอ่ะ
กระเป๋าลงมาห้องหมดแล้วมันก็ยังอยู่นะ
เหรอ แล้วเพื่อนไม่เห็นเลยเหรอ ไปเราจะกลับบ้านกันแล้วนะ วันนี้แม่อูก็มารับออมเล็ตช้าเหมือนเดิม
ใช่นะ
วันนี้มารับช้าเร็วๆลูก ระวัง เดินได้ไหมทุกคน อู้เบาๆโอ้ยเบาๆลูก เดี๋ยวพังหมดออมเล็ต สงสารมันหน่อยลูก
ลูกใช้ตลอดอ่ะ
ฮะลูกต้องทำเบาๆนะ เดี๋ยวมันจะพัง
เพราะอะไรลูกซื้อก่อน
ไม่ซื้อใหม่แล้ว
ไม่เช็ด
เช็ดรู้แล้วเช็ดได้แต่ว่ามันจะพังก่อนนะสิลูก
อะไรมาป้า
ป้าไม่มาป้าป้านอนยังไม่ตื่น ระวังรถออมเล็ตระวังรถ
แล้วให้มาพาหนูไปร้านไหนให้มาพาหนูไปร้านไหนตอนนี้เดี๋ยว
เอาไงสรุปไปร้านยายไหมออมเล็ตออมเล็ตช่วยมองแม่อุ้นหน่อยได้ไหมคะ
ไปตอนนี้เลยแม่อู
เพราะอะไรอ่ะ
ไปตอนนี้เลย
แต่ลูกไม่มีตังค์นะ
ไปตอนนี้เลยไม่เป็นไร
โอ้ยออมเล็ตเดี๋ยวกระเป๋าพัง
ไม่เป็นไร
10 บาทไม่พอหรอกลูกจะกินอะไร10 บาทอ่ะ
โอ้โหร้านยายมีหลายอย่างมีหลายอย่างเป็น 5 บาท5
10 บาทพอไหม
บาท5 บาท
สรุปจะแวะไหม
เอาให้10 บาทไม่ยังซื้อพอเลย
เดี๋ยวโอตัดคลิปอยู่นะตอนเนี้ย
เอา
แม่อูดูตังในรถก่อนเอา10 บาทพอ มีไหม มีไหมไป10 บาท พอ10 บาทพอนะไหนขอดูหน่อย
20
เอาลูกก็เอา20ได้เหรอ โอ้แม่นี่ ใจไม่ดีอ่ะไม่ขอก่อนด้วย
ยายขอก่อนด้วยอ่ะ
ไม่น่ารักเลยอยู่ก็หยิบไปเนี่ย
อะไร
ทำดีๆหน่อยลูก
โอ้ยต่อไป
ออมเล็ตไม่เอาแล้วนะพอแล้วนะ พอแล้วนะพูดดีๆเฌอเบ็ทพูดดีๆ พูดดีๆค่ะ
ไม่มีเงินแล้ว
อะไรนะ ไม่เอาเงินคืออะไร คนไม่เหลือตังงอนได้ไงก่อนคนไม่เหลือตังงอนได้เหรอลูกฮะออมเล็ต คนไม่เหลือตังงอนได้เหรอ คนไม่เหลือตังงอนได้ด้วยเหรอฮะ
ก็มาไม่ให้เงิน
ก็ลูกหยิบไปแล้วไม่ใช่เหรอตังอยู่ไหนเมื่อกี้อยู่ไหน
มาเก็บไปเร็ว
เก็บไปแล้ว
พี่ไปเก็บไปเร็ว
งอนเหรอ
แค่เงิน
โอ้โห
มันเจ็บเบบีเลยอ่ะ
หรอมันเด็กเบบีเลยเหรอพี่ออมเล็ตเหรอเอากระเป๋าออกมาเร็วเดี๋ยวลงไปร้านยายไม่ได้
จะช่วยบัว
ไปไหมสรุปจะไปไหม แล้วตังไหนอะของลูกอะ เอาตังที่ไหน หยิบของแม่อูดูนะจะ
เอา
เอ้าอะไร
มาไม่ให้หยิบแล้วมาก็ไป
ลูกขอลูกต้องขอก่อนป้า
ก็ขอ
พูดยังไงลูกพูดตอนไหนเอา
หน่อยค่ะ
เพิ่งขอนะออมเล็ตนะไม่น่ารัก
ลูกมามาให้ลูกเอาตั้งแต่ข้างล่างแหละ
มามาได้ยินว่าออมเล็ตเอาตั้งแต่ข้างล่างแต่ออมเล็ตต้องขอแม่อูด้วยนะเข้าใจไหมเนี่ยมางอนแม่อูอย่างเงี้ยได้ไหมทุกคน ฮะขอได้ไหม หยิบได้ไหม ต้องขอก่อน
ขอไปแล้วมาไม่เห็นจะให้เลย
ก็นี้ไงแม่อูจะให้ออมเล็ตอยู่แล้วแต่ออมเล็ตต้องขอแม่อูก่อนแม่อู
ก็เมื่อกี้ขอแล้วไง
พูดใหม่อ่ะพูดดีๆ
ขอหน่อยค่ะ
ไม่เอาค่ะไม่ตั้งใจ
ด้วยอยากขอหน่อยค่ะ
แค่นั้นเองออมเล็ตมันลำบากมากเลยเหรอถามจริง
ขอหน่อยค่ะ
เออให้อยู่แล้วแหละแต่น้องมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ น้องต้องเอาจากแม่อูอีกไหม
ดู
ด้วยแกต้องถือก่อน
อยาก เฌอเบ็ทยังไม่ถือเลยวางไว้อยู่อ่ะ
ให้เฌอเบ็ทอีก10 บาทดีกว่า ได้ไหม ดูออมเล็ตงอนนะทุกคนดูออมเล็ตงอนนะ ไม่พอใจนะ ไม่พอใจนะคะดู วอลเกิลก็หายนะคะ แล้วคนนี้ก็เป็นอะไร <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันร้านยายนะคะทุกคน ร้องไห้ทำไมเมื่อกี้
ยังเหม็นเอามือมาเข้าแบบนี้หัว
พี่ออมเล็ตทำอะไรนะ
เข้าแบบนี้
พี่ออมเล็ตตีน้องทำไม จริงปะเนี่ย ตรงไหน
ตรงนี้เลย
แล้วเฌอเบ็ทก็ร้องไห้เลยเหรอ ออมเล็ตจริงไหมออมเล็ตทำน้องเหรอ
เว้ย
ออมเล็ต เดี๋ยวโดนแขนแม่อุว่าไงนะ
หนูไม่ได้ถีบน้องเลยน้องก็ไปบอกอีก
ทำ
แล้วทุกอย่างที่ลูกอยู่ข้างบนน่ะแล้วลูกไม่ได้ทำอ่ะลูกไม่ได้ทำหมดเลยแล้วมันก็ตีลูกอ่ะ
แล้วออมเล็ตเห็นไหมว่าน้องเฌอเบ็ทก็โดนจัดการเหมือนกัน
แต่ไม่เดินเยอะกว่าไงเดินแรงกว่าอีกด้วย
โดนป้าแน่เดี๋ยวฟ้องป้าเดี๋ยวจะเอากล้องวงจรไปติดนะสองคนเนี้ยชอบทะเลาะกัน
ลูกบอกว่าลูกไม่อยากอาบน้องไหมอยากอาบเองอ่ะ
โอเค
อยากให้ลูกอาบลูกไม่อยากอาบน้องเลยลูกยิ่งไม่ชอบน้องอีก
อึบอึบก่อนอึบ อึบอึบก่อนเดี๋ยวพาไป
ใครที่ไม่ชอบจะเด็ก
ร้านยายไปไหมหรือว่าจะรอโอ รอใครรอโอไหม
รออาโอ
เดี๋ยวเอายัง
รอโอใช่ไหมสรุปไม่ไปกันแล้วใช่ไหม
ไป
ฮะ แล้วโอจะมาเมื่อไหร่ เอาบอกโอก่อนเอาโอตัดคลิปเผื่อเห็น
เอาโอ มา
โอ มา พูดว่าอะไรไม่เอาโอไม่ได้ยินหรอกพูดแบบเนี้ย
เอาโอขามาเนี่ย
คิดถึงเหรอคิดถึงอาโอไหม คิดถึงอาโอไหม
มาม่า เพื่อนหนู
สรุปจะรอโอไหม
มาเพื่อนหนูบอกว่า
ว่าอะไร
เพื่อนหนูบอกว่า
ว่าอะไรคะ
อยากได้อันนี้อ่ะ
แล้วทำไงอ่ะบอกให้เพื่อนไปเซเว่นดิลูก
เพื่อนบอกว่า เพื่อนบอกว่า
บอกให้เพื่อนไปเซเว่นมี
เพื่อนบอกว่าไม่ให้แม่ไม่ให้เพื่อนบอก
เพื่อนชื่ออะไรคะ
ชื่อว่า
ออมเล็ตจะเข้าไหมร้านยายไหมลูก
มาม่าคะช่วยให้เพื่อนหนูได้ไหมอ่ะ
อยากเข้าอ่ะ
โอเคอยากเข้าก็อยากเข้า
เพื่อนหนูบอกว่าขอ
เสียงอะไรอ่ะออมเล็ต
โทรศัพท์ของยายอ่ะ
โทรศัพท์ของยายไปเร็วไป
บอกยายไหม
ไปซื้อขนม ไม่ต้องค่ะ ไปซื้อขนมเร็วๆทำเวลาหน่อยนะคะ
อ้าวไม่มี
ถือมาเอามา ไปค่ะไปซื้อขนมค่ะระวังอย่าวิ่งเฌอเบ็ทอย่าวิ่งลูก นี่แม่อุก็พามาซื้อขนมร้านยายนะคะ ทำเวลาหน่อยนะลูก เฌอเบ็ทเอาอะไรคะเฌอเบ็ทมาทางนี้ค่ะหลบหน่อยค่ะลูก หลบหน่อยค่ะ หลบหน่อยค่ะ ออมเล็ตระวังท่อ
โอ๊ย
ระวังท่อ โอ้ดูออมเล็ตไม่ระวังท่อรถเลยอ่ะ ห้ามแทรกไปแบบนี้อีกนะ กินอะไรอ่ะหม่าล่าอร่อยเหรอออมเล็ต อ่ะเฌอเบ็ท
มาอันนี้ที่หนูกินไม่ตอนนั้นอ่ะ
หมดไหมคะ
หมดเลย
ไปให้เด็กให้
หนูกินมาด้า
เอาเฌอเบ็ทกับออมเล็ตนะคะเลือกขนมไปก่อนแล้วกันเนาะ
หนูชอบเผ็ด
นี่ได้อะไรมั่งนะออมเล็ตได้20 บาทที่แม่อูให้ใช่ไหม
ของที่
พรุ่งนี้เหลือมาคืนแม่อูด้วยนะ
หนึ่งคืออะไรเนาะ
ได้ไหม
ขอที่หนึ่ง
ได้ไหมถามจริง
ไม่อยากซื้อ
ขอที่หนึ่งคืออะไรเนาะ
ไม่อยากซื้ออีก นี่ดูน้องนี่เป็นตัวอย่างออมเล็ต
ส่วนที่หนึ่งคืออันนี้ค่ะ
เหลือตังมาซื้อเองนี่ดูนะทุกคน เขาไม่อยากคืนตังค์แม่อูนะ
ข้อที่สองคืออะไรนะ
อะไรอ่ะ
ข้อที่สองคืออันนี้ค่ะ
วันนี้อารมณ์ดีเนาะ
ข้อที่สามคืออะไรคะ
เรียกโอมาด้วยนะเรียกโอมาด้วยนะ
ข้อที่สามคืออันนี้ค่ะ
แต่ทุกคนปิดคลิปดีกว่าค่ะ
เล่นโรบอก เล่นโรบอก
แม่อูก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องเฌอเบ็ทฟันนี่ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะน้ำลายออมเล็ตงูปะ
อย่าลืมกดแชร์กดติดตามไก่ จนจะปิดบันนอ บันนอ
ที่บิดเหมือน
เหมือนงูไหม
เหมือนอันนี้รูบิก
เหมือนอะไรรูบิกเหรอ